มาทำไข่ม้วนหรือว่าไข่หวานกันค่ะทุกคน มือใหม่อย่างเรานะคะ ทุลักทุเลน่าดูเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ กระทะม้วนก็ไม่มีค่ะ ต้องใช้กระทะเทฟลอนแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่หวานหรือว่าไข่ม้วนให้เด็กๆกินกันนะคะ เราจะใส่ผักลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเคียวค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมไข่นะคะ จะใช้ไข่ไก่อยู่สองฟองค่ะ เราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ ใช้ช้อนตักไข่แดงออกไปเลยค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้เราก็ใส่ที่ไข่ขาวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงค่ะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ วันนี้เราใช้กระทะเทฟลอนธรรมดาค่ะ ไม่มีกระทะม้วนไข่นะคะ สเปรย์น้ำมันลงไปแล้วก็นำไข่ขาวที่เราผสมผักลงไปนะ ลงไปก่อนค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าไข่ม้วนเป็นอะไรที่เราทำเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วเราก็ไม่มีกระทะม้วนไข่ เราก็ใช้เทฟลอนธรรมดา ก็เห็นในรีวิวนะคะ เขาก็บอกว่าใช้กระทะเทฟลอนแบบธรรมดาได้นะคะ แต่เขาเป็นมืออาชีพนะคะ เขาทำดูง่ายๆเลยค่ะ พอเรามาลองทำเอาเข้าจริงๆนะคะ เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกันค่ะ ไข่ขาวเริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะต้องค่อยๆแซะแบบนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆบรรจงม้วนนะคะ ตอนม้วนนะคะ จะค่อนข้างม้วนยากหน่อยหนึ่งค่ะ ไม่แน่ใจว่าเราเกลี่ยหนาไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะผักเยอะหรือเปล่านะคะ ค่อยๆใช้ตะเกียบช่วยค่ะ ต้องใช้สองอย่างช่วยกันม้วนแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆด้วยนะคะ ม้วนไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งด่านค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะสเปรย์น้ำมันลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยไข่แดงที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ร่อนกระทะเอานะคะ พยายามร่อนให้ไข่แดงออกมาบางๆที่สุดค่ะ เวลาเราม้วนจะได้ม้วนง่ายๆด้วยนะคะ จะได้สวยงามค่ะ พอร่อนกระทะเสร็จนะคะ เราก็รอให้ไข่แดงเซตตัวนะคะ พอไข่แดงเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็จะม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนเบาๆแบบนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าม้วนไม่เท่ากันนะคะ มือใหม่นะคะทุกคน ม้วนจนเสร็จเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดใส่จานให้เด็กๆนะคะ ไข่ม้วนที่เราทำนะคะ เราก็จะบรรจงหั่นแล้วก็จัดใส่จานให้เด็กๆค่ะ ม้วนออกมาไม่ค่อยสวย แต่จะพยายามจัดจานให้สวยๆนะคะ จะได้ดูน่ากินค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะฝึกปรือฝีมือให้ดีๆนะคะ ทำให้สวยๆมารีวิวให้ทุกคนอีกทีค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ